รู้ไหมเรานั่งอยู่ที่ไหนนี่ พระอาทิตย์กำลังตกนะที่นิมมานซอยห้าเรโฮสเทล เลคาเฟ่ทุกคน ห้องพักเลิศมาก นะฮะมีผ้าเช็ดตัวให้ด้วยนะฮะทุกคน เลิศมากๆเลยทุกคน ก็ต้องมีอยู่แล้วป่ะทุกที่เราไปไหนก็ต้องมีผ้าเช็ดตัวจ้ะทุกคนเลิศมากเลย อืมอร่อยอ่ะ อือหืออร่อยมาก อืม อร่อยทุกคน วันนี้เรามาพักที่นี่นะทุกคน เพราะว่า เลคาเฟ่ เลเลโฮสเทลจริงๆไปเป็น coffee and bar ด้วยไง นะฮะ coffee bar and hostel ทุกคนจะมีเตียงรวมเตียงเดี่ยวนะฮะเตียงเดี่ยวเออเตียงเดี่ยวจะเต็ม วันนี้เราได้พักเตียงรวมจ้ะมีเพื่อนต่างชาติด้วยทุกคน อืมดูบรรยากาศสิทุกคนนี่เป็นระเบียงด้านล่าง ห้องแอร์เย็นฉ่ำ นะฮะ มีทุกอย่างพร้อมครบครัน นะฮะ ราคาไม่แพงค่ะทุกคน ราคาจับต้องได้จริงๆแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นจุดไปดอยสุทงสุเทพไปที่เที่ยว ธรรมชาติได้ง่ายกว่าใช่ไหม อืม อร่อย อืม อร่อยจริง อันนี้ เทคเอาไว้จากร้าน ข้าวผัดจ้ะ ข้าวผัดกะทะร้อนนะฮะ ตรงวัดสิงห์อะฮะทุกคน อืม อร่อยมาก อร่อยมากอร่อยมากทุกคนเลิศ อืม ร้านกินเยอะมากทุกคน เนี่ยไปทางเนี้ยร้านกินนี่เฉพาะแค่ซอยห้านะฮะ เน้นแค่ซอยห้าสิ เราเน้นแค่ซอยห้า พอดีข้าวมันตกนะฮะตกหน้าจอก็เลยปัดเอ้าจะหันกล้องมาซะงั้น อุ๊ยอร่อยทุกคนเผ็ดมากเลย มิน่าล่ะคนชอบมากเลยร้านเนี้ยข้าวผัดกระทะร้อนเนี่ยอยู่ตรงถนนศรีหราชนะ แถวแถววัดดับภัยวัดพระสิงห์ตรงนั้นอร่อยมากนะฮะ อร่อยมาก อืม อืม ห้วยแก้วทุกคน ไปดอยสุเทพไปมช อืมอร่อยมาก อืม อร่อยจริง สุดยอด ชอบบรรยากาศแบบนี้ทุกคนดูสิ เนี่ย มีแต่ร้านค้าที่พัก นะฮะโรงแรมแล้วก็ร้านค้ากินอาหาร ทั้งเช้าจนถึงเย็นจนถึงดึก อืม สุดยอด Signature ของ เอ่อ ข้าวผัดกระทะร้อนก็คือจะต้องมี หมูกรอบนะฮะทุกคน อืม อ่ะ เราเดินมาข้างใน จะได้เห็นภาพกว้างๆนะฮะ นี่ฮะ อือฮึ น่าอยู่ไหม เห็นไหมครับ ดูเป็นมืออาชีพนะฮะ สุดยอดไหม นี่ฮะ เดี๋ยวเข้าไปเราจะเงียบนะฮะ แล้วก็ถ่ายที่นอน ไหม นี่ฮะ พอใจ นะฮะ Fruit Juice and Coffee นะฮะ แต่เราสั่งชาเย็นมาด้วยไง จริงๆมันเป็นน้ำผลไม้เยอะมากร้านนี้ อ่ะ กินต่อทุกคน กินต่อ อย่างจริงๆอ่ะ เราถ่ายไปในห้องเนี่ย ก็ต้องระวังเนาะ บางทีบางที่เนี่ยมันเป็นความลับไงทุกคน ใช่ไหม เขาก็ไม่อยากให้บางที่นะ บางที่เขาก็ไม่อยากให้ใครมารู้ว่าแต่ละคู่แข่งโฮสเทลเนี่ย เขาเป็นยังไง เพราะบางโฮสเทลเนี่ย คุณภาพมันจะต่างกันไง เขาก็แข่งขันในเรื่องบริการ เรื่องคุณภาพ ถ้าเกิดมาเห็นเตียงแบบนี้ใช่ไหม คู่แข่งจะไปปรับปรุง บางทีเขาก็ห่วงตรงนี้เหมือนกันนะ ฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่อยากจะถ่าย แล้วก็เราจะรู้นะ จากการที่ไปพักโฮสเทลมาหลายที่ จะรู้ว่าที่ไหนดีแค่ไหน ดีจริงๆแบบไหนดี เกรด A เกรด A บวก แค่ B หรือว่า C บวก อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ฉะนั้นเนี่ย บางทีอ่ะมันก็ดูกันออกแล้วอ่ะนะครับ แต่เราพูดไม่ได้ไงฮะทุกคน แต่เราจะบอกต่อว่าอันไหนดีไม่ดี อันไหนไม่ดีเราก็ไม่พูดถึงนะฮะ ก็พูดถึงเท่า แค่ครั้งสองครั้งจบนะ จะไม่พูดถึงนะฮะ เพราะว่า เราถือว่าไม่ประทับใจ ใช่ไหมฮะทุกคน เราจะบอกต่อสิ่งดีๆให้กับคน เป็นการประชาสัมพันธ์ไง ถูกไหม ไม่ดีเราจะไปพูดถึงทำไมล่ะ ให้คนไปใช้บริการทำไมถูกไหมฮะ ก็ต้องดี อย่างเช่นเราจะบอกว่ารีสอร์ทคลองสวนพลูดี รีโทบ็อกซ์ดี เอสเทียดี อะไรอย่างเงี้ย และคอนอนบายดีนะทับเที่ยงดี อันนี้เราบอกได้ เรโฮสเทลดี อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นอนเยาวราชดี เห็นไหม เราสามารถบอกได้หมดวังหลังดี วังหลังโฮสเทล นะฮะ รีโทบ็อกวาสิทธิซิตี้ดีมาก อะไรอย่างเงี้ยฮะ ดี ดีมากทุกที่ที่พูดมาเนี่ยนะฮะ นอตวินท็อปนอตดี ไอริสดีนะฮะเห็นไหมฮะอันไหนดีเราก็ว่าดีอันไหนแต่ในที่เราพูดมานี่ดีมากแค่ไหนมันก็จะมีบางอย่างนะ ที่ ดีที่สุด ในนั้นอยู่ นะ one of the best อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ หนึ่งในนั้นคือการบริการ นะฮะ หรือความพร้อม ในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ซึ่งเราพูดไม่ได้ไง ถูกไหมมันก็จะเห็นจากคลิปนั่นแหละ ที่เราออกไปนะทุกคนนะต้องขอโทษด้วยจริงๆให้ดูกันเองนะฮะนี่ค่ะพระอาทิตย์กำลังตกดินนี่เร นะฮะเรนี่ดีมากนะฮะ บริการดีมากทุกคน แล้วก็พนักงานก็เป็นมิตรมากนะฮะ ฉะนั้นถึงบอกว่าสถานที่บางที่เนี่ยถ้าเกิดพนักงานไม่น่ารักนี่เสร็จเลยนะ นะฮะเจ้าของก็จะเสียหายนะฮะ พนักงานดีมีชัยไปกว่าครึ่งเจ้าของไม่ต้องมาทำค่ะอย่ามาทำค่ะเพราะบางทีเนี่ยมันเป็นพระเจ้าของลงมามันจะเป็นเรื่องของธุร